เปิดภาพย้อนเทียบแววตาน็อตวิศรุตที่มองชมพู่หลังผ่านไปเจ็ดปีมีอะไรเปลี่ยนบ้างเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้กลายเป็นข่าวที่สะเทือนวงการในช่วงสัปดาห์นี้เลยทีเดียวสำหรับน็อตวิศรุตสามีของซุปตาสาวชมพู่อารยาที่ถูกโยงในข่าวลือสามีดาราตัวแม่มีบ้านเล็กจนทั้งแฟนๆและชาวเน็ตถล่มยับก่อนเรื่องจะคลี่คลายเมื่อมีคนวงในออกมายืนยันว่าไม่เป็นความจริงโดยเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในอินสตาแกรมเพจดังก็ออกมาโพสต์ภาพที่หลายคนรอคอยกับภาพคู่สาวชมพู่กับหนุ่มน็อตซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่สาวชมพู่มาถ่ายรายการสามแซ่บนั่นเองซึ่งดูจากสายตาของหนุ่มน็อตแล้วก็รู้เลยว่าคลั่งรักภรรยาสุดๆเพราะมองสาวชมพู่หวานเชื่อมเลยจนอดเขินแทบไม่ได้งานนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อจะมาทำหน้าที่แค่รับส่งและให้กำลังใจศรีภรรยาตอนทำงานหรือว่าจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการด้วยก็คงต้องลุ้นกันแล้วล่ะค่ะแต่ภาพนี้เรียกได้ว่าหวานสยบทุกข่าวลือเห็นแล้วแฟนๆใจชื้นกันมาเลยขณะที่ก็มีแฟนๆเข้ามาแซวสายตาสุดคลั่งรักของคุณพ่อกันเป็นแถวอาทิดีต่อใจขอให้เป็นแค่ข่าวลือจริงๆดูสายตาพ่อสิ เอฟ ซี เห็นแบบนี้ก็สบายใจแล้วค่ะเห็นแบบนี้คือดีต่อใจมากค่ะพ่อบอกรักแม่ชมคนเดียวสายตาพ่อเขินแทนแม่ชมเลยจ้าเป็นต้นทางนี้ล่าสุดแฟนเพจ Facebook หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บได้โพสต์ภาพเทียบวันแต่งงานและตอนปัจจุบันของพ่อน็อตแม่ชมสายตาที่พ่อน็อตมองเมียเมื่อเจ็ดปีที่แล้วกับตอนนี้ครั้งรักไม่เปลี่ยนไปเลยหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิพระเอกตัวจริงของแม่ตกหลุมรักตลอดเวลาสายตามองด้วยความรักและเอ็นดูน่ารักอบอุ่นชมพู่เป็นตัวอย่างแม่ที่ดีฝึกให้ลูกติดดินสวยน่ารักเป็นกันเองพ่อน็อตโชคดีที่สุดแล้วที่ได้ชมพู่เป็นศรีภรรยาขอให้ความรักจงยั่งยืนตลอดไปครอบครัวสมบูรณ์และอบอุ่นมากจ้าขอให้รักกันชั่วนิรันดร์จ้าเป็นต้นเรียกได้ว่าแม้จะไม่มีความจริงอะไรออกมาจากปากทั้งคู่แต่การที่ภาพออกมารวมถึงสายตาของพ่อน็อตเองนั้นก็ทำให้รู้แล้วว่ารักภรรยาแค่ไหนอย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้หลังไปทริปปารีสยาวมากๆแม่ห่างบุตรๆไปนานแบบนี้คิดถึงมากแน่แห่ชมรูปสุดท้ายแม่หน้าเด็กชมพู่เผยโมเมนต์น่ารักกับน้องเกลหน่อยเปลยคิดถึงแล้วโมเมนต์แม่ลูกน่ารักนางเอกซุปตาชมพู่อารยาเจอกระแสโยงดราม่าสามีนางเอกมีบ้านเล็กอยู่หลายวันมาส่องความน่าเอ็นดูของน้องเกลสาวน้อยของพี่แฝดสายฟ้าพายุหลังเพิ่งมีคลิปน่ารักน่ารักพัฒนาการของน้องเกลเรียกแม่ได้แล้วด้านแฟนๆก็คอมเมนต์ชมแม่รัวๆโดยเฉพาะความหน้าเด็กอาทิแม่น่ารักมากแต่งตัวสนุกสุดๆทุกวันพลังเยอะทำงานทุกสิ่งดูแลลูกด้วยเป็นเราเราเหนื่อยขาดใจเลยแต่แม่ทำได้ตัวมัมของแท้จริงๆรักนะคะแม่หน้าเด็กมากน้องเกลน่ารักเหมือนแม่ชมรูปท้ายสุดหน้าเด็กมากน่ารักหน้าเด็กมากคุณแม่เป็นต้น